ให้บิดเบี้ยวไปแล้วนี่นะครับโดยที่ไม่ใช้
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผม ไม่ได้ สร้างโลกเล่นๆเพื่อ จะเอามาเล่นเอาชีวิตรอดนะครับ คราวนี้ผมจะแบบพยายามจะไม่ตายเพราะผมเล่นไมน์คราฟโคตรกาก ก็ไม่ได้กากขนาดนั้นน่ะ แต่ก็ นั่นแหละ ตอนนั้นผมโหลดโลกมาผมว้าวเลยหมู่บ้านอยู่ข้างหน้า นะครับ ซึ่งเราอยู่ในไบโอมน้ำแข็ง อันนี้คือน้ำแข็งที่ไม่มีวันละลายนะ เขาเรียกว่าน้ำแข็งบลูไอซ์มั้ง ถ้าจำไม่ผิด และสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือการ โดดลงสู่เอ้ยโดดลงจากบลูไอซ์ เพื่อมาว่ายน้ำเล่น จริงๆผมจะมาเก็บสาหร่าย อุ้ยไม่ได้อากาศจะหมด ไม่ได้ห้ามตายก่อน เกือบโอเค อุ้ยมีบ้านด้วย อันนี้บ้านของชาวบ้านหรือเปล่า อ๋อใช่บ้านของผู้สำหรับเตียงนะครับ อุ้ยเตียงสีแดงดีกว่า อุ้ยมีโค and ขนมปัง and ขนมแป้งนะขนมแป้ง อุ้ย ขอบคุณสำหรับทอดนะครับ ทุกคนคิดเหมือนผมไหมครับ เห็นเหล็กเดินได้ข้างหน้าไหมครับ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน อุ้ยมีน้องหมา อยู่ด้วย เอ้ยน้องแมวดีกว่า น้องแมวไม่ใช่น้องหมา ชาวบ้านนี่คือแบบ มันสามารถหา enchant ดีๆได้นะ โอ้ enchant ดีๆโอ้ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าบ้านหลังแรกนี่คือบ้านหลังแรกของ โลกนี้ อุ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี ค่อยกลับมา สวัสดีหมีขั้วโลก โอเคเดี๋ยวผมขอเก็บดินก่อนไม่ต้องต่อกี่บล็อกนะสี่ไหม โปเตโต้เน่าใครจะกินวะ เอาไปให้ ทำปุ๋ยดีกว่า ทำไงวะลืมแล้ว เอาขอโทษนะ หยุด คือชาวงานชาวบ้านที่ฉลาดที่สุดในโลกนะครับ สวัสดีเพื่อน ขายอะไร คนเดิมนี่หว่าลืม คนเดิม นี่คือบ้านหลังต่อ เฮ้ย อุ้ย สวัสดี เด็กน้อยนะ เด็กน้อย นี่เด็กน้อยนะ เด็กน้อย ไปบ้านหลังนี้ดีกว่า โอ้โห อันนี้ หลังนี้ หลังนี้ เฮ้ย ไม่มีกล่องให้เลยเหรอ โอ้ ขอกล่องหน่อยดิ โอ้โห หมู่บ้านนะ หมู่บ้านสโนว์ก็เป็นแบบนี้แหละ หมู่บ้านน้ำแข็ง โอ้โห บ้านหลังนี้แหละ เออ โอ้ย โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ของได้อยู่ แต่ผมชอบขนมแป้ง โอ้ ที่เก็บกระต่าย ส่วนมากทำหน้าที่ ทำอาชีพขายแบบชุดกงชุดเกราะ เสื้อผงเสื้อผ้า กันหนาวอะไรแบบนี้ด้วย บ้านที่เข้ามาแล้ว เรา อันนี้บ้านเข้ามาแล้ว นี่คือผมจะต้อง เดี๋ยว อุ๊ย เออ นี่ไง สิ่งที่ผมต้องการ เครื่องปรุงยา ที่ปรุงยา ที่ปรุงยา อุ๊ย รองเท้า เดี๋ยวนะ เรามีอะไรมั่ง เรามีเครื่อง โอเค ครบเซตเลย ครบแบบ ครบเลย แล้วก็เอาขนมแป้งมาด้วย โดมาก่อนนะ อะไรโดได้ก็โดมากัน หยุด รำคาญ หยุดสวอป หยุดพูดได้แล้ว อุ้ย กล่องขนมแป้ง โอเค ขนมแป้ง อย่าสงสัยว่าทำไมผมเรียกขนมแป้ง หยุด stop นะคะ หยุดพูดกันได้แล้ว มาถึงวิลเลจเจอร์นะ ไม่ใช่ท่านผู้ชม ผมยังรักท่านผู้ชม เอาอันนี้ไปหน่อย ที่ทำแผนที่ ขนมแป้ง เอากระดาษมาก่อน กระดาษแลกกับพวกไอ้ ลืมละ ลืมชื่อละ ไอ้พวกที่มันทำแบบเนี้ย ไอ้พวกทำหนังสืออะ ไอ้ทำแผนที่อะ เออ เข้าไปดิ เอ้ยไม่ใช่ออกเลย อันนี้เขาเก็บสัตว์อะไรไว้เนี่ย มันไม่น่าจะเก็บอะไรไว้ โอเค เราเช็คบ้านน่าจะหมดทุกหลังแล้วแหละ เดี๋ยวเรากลับไปหาบ้าน เอ้ย กลับไปหาชาวบ้านกันต่อ โอ้ฟักทอง มี farmer ไหมอ๋อนี่ farmer farmer พี่ต้องการอะไร อยากรู้ โอ้ขนม แล้วเดี๋ยวหาขนมแป้งเยอะๆเอามา trade นะ นี่ใช่อันนี้ใช่ไหมที่ทำหน้าที่ขายอันนั้น เคต้องการกระดาษอันนี้ เราจะทำฟาร์ม sugar cane นะสรุป โอเคเดี๋ยวผมไปหาดินเพื่อ ฆ่าเหล็กเดินได้ก่อนนะครับ ต้องการ4 อัน หรือไม่ก็3ไม่เลยลืมนะ โอเค แต่ว่าเรายังไม่มีอาวุธเลย จะฆ่าเหล็กเดินได้แต่ไม่มีอาวุธ โอ้โห น่าเศร้า เดี๋ยวผมอาจจะต้องแทะไม้หรือเปล่า โต๊ะครับ โต๊ะครับในหมู่บ้านก็มีผมครับ โอ้ my god โอเคตอนเย็นแล้ว มาถึงในไมคราฟนะ ในชีวิตจริงนี่คือ ดึกแล้ว โอ้โห เดี๋ยวเรานอนก่อน นอนในบ้านยังดีกว่า อู้ขนมแป้ง ขนมแป้ง จะนอนในเตียงผม ไว้ถึงผมจะมีเตียงแล้วหยุด ออกไป เมื่อไหร่มันจะมืดวะ เฮ้ย โอเค ชาวบ้าน สบายชาวบ้าน โอเค มีเมล็ดฟัก เอ้ย มีเล่นบีรูทอยู่ โด โอ้ ไม่มีขนมแป้ง มันคราวนี้ไม่มีขนมแป้ง แต่มีมันฝรั่ง เดี๋ยวไป หาไม้ก่อน เพื่อจะไปฆ่าเหล็กเดินได้นะ ถ้าผู้ชมอย่าสงสัยว่าเหล็กเดินได้คือตัวไหนอะ บางคนก็น่าจะรู้นะ ก็คือ แล้วก็ในไบโอมเนี่ยการหาบ้าน เอ้ยการหาไม้ได้อย่างเดียวก็คือขุดจากหมู่บ้าน หรือไม่ก็หาต้นไม้บางต้นนะผมจำชื่อไม่ได้แล้ว นั่นไงเหล็กเดินได้ เดี๋ยวผมขอครับอันนี้ก่อน โอ้ครับทุบดินเนาะ พอดีเด็กเดินได้ จะไม่ยุ่งกับเขาก่อนนะ ขอเตรียมอุปกรณ์เลย คงขวานอะไรไปเนี่ย ก็ยังดี เกือบคับปุ่มแล้ว <laughs> เกือบคับปุ่มแล้วเมื่อกี้ เอ้ยทำที่คุณหน่อย ทำดาบดีกว่า เอามา ฆ่า ผมพูดชื่อเลยอะ Iron Golem ผมกลัวจังเลย ไปจังหวะนี้ จังหวะนี้นะ ผมกำลังวิ่งไปเนี่ย เอา โอเค เดี๋ยวฆ่าเหล็กก่อน ตายซะ จริงๆใช้แค่สามบล็อกนี่หว่า โอเค ได้เหล็กแล้วสามก้อน ก็ยังดี ขายแล้วครับพี่ ของเดิมเดิม นี่คนเดิมเปล่าวะ ฮะ ยังชอบเสียงนะ เมล็ดบีทรูทแลกกับอะไรกับคนแต่ละคนได้บ้างเนี่ย อู้ ธนู แล้วพวกขาย mending อยู่ไหนบ้างเนี่ย โอเค พี่เอาบีทรูทไป มีอะไรสักอย่าง โอเค เหลือไว้หนึ่งอัน หายไปเลยไป โอเค โอเค ออกไปซะกระต่ายน้อย ถ้าไม่อยากกลายเป็นอาหารว่าง อู้ ก็มีหลายบ้านนะที่ยังไม่ได้เข้ามา แต่เมล็ดบีทรูทโคตรเยอะ โอเค เอาลูกบอล snowman มา จะต้อง craft ไม่เอาที่ขุด ต้องเอาที่ขุดไม้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันเสียเหล็กนะครับ หาที่ขุดไม้ก่อน เอ้ย เดี๋ยว ต้องการ บ้านนี้ผมยังไม่เข้า อุ้ย ยังไม่ได้เข้า แคป เหล็ก มันโชว์เหล็กเองนะ มันโชว์เหล็กเองนะ เอ้ย เดี๋ยวผมไปตัดไม้ทำลายป่าก่อน เราต้องแทะบ้านชาวบ้านก่อนนะ เพื่อทำที่ก่อหิน ที่ก่อหิน โอเค ผมว่าเดี๋ยวผมขอหาทรัพยากรก่อนนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน part คลิปหน้า บ๊ายบาย